แล้ว เอาทำไมหน้าตาไม่ยิ้มแย้มอะไรเลยอ่ะ
มึงเชิญกูมาแล้วมาหาทำไม
โอ้โหเพลงคึกคืน
สอง
มาเหมือนง่วงอ่ะ
เอามาสองคนเหรอ
ครับ
มาสองคนแค่นี้ปกติมากันเยอะไม่ใช่เหรอไปออกรายการอื่นมีมาเยอะ
ก็มากันเยอะครับหลายคน
เออนี่มาแล้วอ้วกไม่ไหวแล้ว
เอ้ยว่า
เฮ้ย วันหลังฉันมาใหม่กลับเถอะไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ปิดรายการดีกว่าไปนอนไป
แล้ว คุยก่อนคุยก่อนคุยก่อน
ได้
คุยก่อนคุยก่อน
อันนี้ให้เกียรติเขาปะเนี่ย
ทำไมอะ
คายกระดูกหมูออกดิ
ฟันกู
ล็อกเลย
แล้วตาสว่างแล้ว
เราตาสว่างเราสว่างแล้วเล่นอย่างนี้เล่นอย่างนี้เล่นด้วย
ตาสว่าง
ครับผม
เล่นด้วยได้ มีอะไรไหมมีอะไรไหมเนี่ย
อะไรนะฮะ
มีอะไรป่ะ
อยากดูแบบเป็นโชว์หรือเป็นอะไรครับพี่มีทุกอย่าง
ผมว่าเอามาคุยก่อนดีกว่าว่าอะไรที่คุณว่าอะไรใหม่ๆใหม่คืออะไรผมยังไม่รู้เลยเนี่ย
ใหม่ๆก็คือเป็นการแสดงแบบร้องเต้นเล่นตลกครับพี่หม่ำครับ
โอ้
นักคอมบอลเชิญยิ้ม
เล่น มีสองคนนี่เหรอ
มีครับผม
ไหนอ่ะ
คุณเหน่งคุณโรเบิร์ตครับ
เอาเรียกมาดิ
เอามา
ว่า
นะฮะแล้วก็เป็นแบรนด์
โอ้ ไม่อยากรู้หรอกไม่ได้
ไม่อยากรู้ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรครับไม่ต้องรู้จักกันครับผม
ใช่ ไม่อยากรู้ไม่อยากรู้อยากรู้แค่นี้
เอาแค่นี้
เอาคุณเบิร์ดทำไมไม่แต่งตัวเหมือนเขาอ่ะ
หัวหน้า
อ่ะครับ
ครับหัวหน้าครับ
เอาหัวหน้า
ครับผมสุด
ทำไม
ชีวิตยังมีค่าอย่าซ่ากับเด็กภูเก็ต
ๆให้
คนใต้คนใต้คนใต้มาแรงใต้เลย
รถตามไป ไปเดี๋ยวจ้า
พูดอะไรเนี่ยฮะ บ้า เอางี้ดีกว่าเพราะว่าผมทำแบบคอนเสิร์ต
เล่นมันเส้นสมองแตกอ่ะ
ทุกวันนี้ฟังเพลงแนวไหน
รัมมนูญครับ
ลาบานูนไม่ธรรมดา
เฮ้ย ฟังละมานูนด้วย
ใช่ครับ
ลาบานูนดังเพลงอะไร
เชือกวิเศษครับ
เป็นไงรู้จักไหม งงรู้จักเต็มที่กับเพชรสหรัฐ
เดี๋ยวรอฟังเพลงผมซิงเกิลผม
เพลงพี่
ศักดาทุบตึก ผมชื่อศักดาอาสาทุบตึกคอนแข็งแข็งงึกงึกทุบตึกน้อยและตึกไง งัดซ้ายงัดขวาทุบให้มันสาใจ งัดซ้ายงัดขวาเหงื่อก็แตกจนท่วมกายเจ้าของตึกสีสบายถ้ายอมให้ศักดาทุบ
นี่
ค้อนใหญ่ๆเวียงใส่แห้งๆทุบเสาทุบแรงให้มันดังจึกจึก ทุบแล้วถ้ามันบ่พัง
เอาร้องให้จบเลย
อธิบายให้ฟังอธิบายให้ฟัง
มึงจะจบเพลงอยู่แล้วนะ
ไม่จบไม่จบไม่จบ
ไม่ต้องจบใช่ไหม
นี่หน้าตาเหมือนเลือดไปเลี้ยงสมองไม่ทันอะ ตอนนี้ก็เล่นงานกันอยู่กันเหรอ
เล่นสิครับผม
เหรอ
ตอนนี้ก็รับตาม เป็นคอนเสิร์ตครับตามร้านแล้วฮะ
ตามร้าน
ใช่ครับ
เหรอ
ฮะ
ทั่วไปว่าร้านหมูกระทะว่าไหวปะเนี่ย
เฮ้ยหมูถ้าใครจะไปเล่นแล้วครับหน้ามันตายหา
มันก็เป็นร้านหมูกระทะหน้าก็ต้องมันนะดิมันไม่มีคาเฟ่เหมือนเดิมแล้วอ่ะ
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
เป็น
เป็นไร
ตามร้านเพื่อชีวิตตามผับไม่ว่าจะเป็นพวกแสงจันทร์เอ่ยร้านอะไรเอ่ยพวก
ตา เดี๋ยวนี้ราคาก็ไม่เหมือนเดิมเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
จะมาจ้างเรา4-5 พันเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้ใช่ไหมคุณเบิร์ต
เดี๋ยวนี้เราก็ลดลงมาถูกกว่าเก่า
จาก3-4 พัน
ก็เหลือ 2-3 พันนะ
เออ ต่อขำเหรอ
ทั้งคืนนะครับ
ทั้งคืนเลย
ครับผมก็ดีกว่าอยู่เฉยๆพี่
เหรอ
ทีแรกจะไปเล่นโรงลาบยโสของหม่ำเจ๊งซะก่อน ทำวงมันไม่ทัน
อย่าใช้คำว่าเจ๊ง
ใช้คำว่า
ปิดปรับปรุงตลอดชีวิต มันฟังดูดีกว่า
ครับผม
ไม่น่าเห็นหมานอนกันเกลื่อนหมดเลย
มีพวกอะไรใหม่ๆไหมถามจริง
มีครับผม
ขอสักหน่อยหนึ่งสิ
ดาราที่ชอบชอบใครดาราที่ชอบให้เอ่ยชื่อดาราไทยที่ชอบ
ป๋อณัฐวุฒิ
นี่
มาริโอเมาเลอร์
ผมณเดชน์คุณ
นักคอม
เนี่ยอย่างนี้ดีกว่าใช่
เข้าใจที่ผมถามไหมเนี่ย
ทำไมครับ
ให้เอ่ยชื่อดาราที่คุณชื่นชอบ
ก็ผมชอบเขามากครับ
เอาดาราที่มีชีวิตอยู่ดาราตายแล้วไม่เอา
อ๋อตายแล้วเขาไม่เอา
ไม่เข้าใจอ่ะ
ลืมไปลืมตายแล้วเขาไม่เอาได้ไอ้บ้า
เออ
มันว่าผมตายกูยังไม่ตาย
ใครยังไม่ตาย
กูนี่แหละ
มั่นใจไหม
มั่นใจ
มีพยานไหมไหนอ่ะ
มี กูตายยัง
ตายแล้ว
เฮ้ย ไอ้บ้าที่สาบแช่ง
เฮ้ยดาราต่างประเทศที่ชอบ
ทอมครูซ
นี่
ทอมแฮงค์
ทอมแอนด์เจอรี่
เฮ้ย
บ้าบอ
การ์ตูนไม่เอา
เอาวิลสมิธดาราต่างประเทศที่ชอบ
แมคโดนัลล์
เขาได้คู่กับใครอะ
เซเว่น
นามสกุล
อีเลเว่น
สองคนนี้เล่นเรื่องอะไร
KFC 6420000
อะไร
เยอะแล้วเริ่มเยอะ
เออ
เราต้องเล่นให้เขาเยอะยิ้มไม่ได้
นี่ต้องเอา
เออ
คนสุดท้ายนี่คำยาก
ให้ตายต้องเอาให้ตาย
ดีดีไม่ต้องขยี้อะไรมากมายใช่ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเหมือนเดิมเหมือนเดิมไปเรื่อยเอาต่อมีอะไรอีก
จังหวัดเอางี้เหรอจังหวัดที่มีพยางค์เดียว
พยางค์เดียว
จังหวัดพยางค์เดียวอย่างผมแพร่
น่าน ตรัง
นนท์
นี่
ไม่ใช่มันไม่นี่ไม่ได้
นนท์ อ่ะเห็นไหม
นนทบุรีบ้าจริงๆเลยสงสัยจะติงตอง
อ่ะเห็นไหม
จะบ้าหรือไงถามหน่อยเลยเวลาไปซื้อทุเรียนมึงซื้อทุเรียนเมืองอะไร
เมืองนนท์
มีนนทบุรีไหม เมืองนนท์ ไม่มี
เออ
ให้หาจังหวัดที่ลงท้ายด้วยธานี
ธานี
อย่างผม สุราษฎร์ธานี
เมืองทองธานี
เออ
เฮ้ย เฮ้ยอย่าจะฉีกสิวะ เอาเล่นติดตามเล่นกันปกติอะ
โอ้โห
เนี่ยทางบ้านก็ไส้ไหลกันตายอย่างเงี้ย ไม่เอาเล่นปกติปกติดิ
เขาไม่น่าเป็นเจ้าของรายการเลยว่า
เอาเริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่เลย
เอาดีๆจังหวัดลงท้ายด้วยธานี
อุทัยธานี
เออ
ปทุมธานี
เยี่ยม
ปัตตานี
เดี๋ยวลุงเขามีแต่ปัตตานี
ภาษาอังกฤษมีตัวอะไรบ้าง
PATTANI
อ่านว่า
พัตทานี
เฮ้ยอะไร
อ้าวโธ่ ไอ้แล้วยื่นมาทำไมไม่จะจับกูไว้บ้าง
ต่อเลยต่ออีกพี่ไหมใส่ไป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 
งูกัดที่มือทำไง
เอาเชือกรัดมือให้แน่นกันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจ
งูกัดขาทำไง
เอาเชือกรัดขาให้แน่นกันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจ
งูกัดที่ปทุมทำไง
เอาเชือกรัดปทุมให้แน่นกันพี่แน่นเขาเวิร์กพอยต์
เฮ้ย
บอกแล้ว กูบอกแล้วว่าจะเล่นจะเล่นไม่เชื่อกู ขอโทษทีหลังกูไม่เล่นแล้ว นี่ถึงตายเลยเนี่ย ถึงตายเลย
โอ้ตาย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  โอ้ตาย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 
โลกนี้ไม่น่ามีคนอย่างมึงนั่งดูตลกอะ
โอ้ขำกิ้งเลย
กูไม่อยากเล่นเลยกูบอกแล้วทีหลังไม่เอาแล้วพอเลิกกูมุกนี้ไม่เอาแล้ว
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมปล่อยทีเด็ดออกมา ผมมีแดนเซอร์ด้วย
ดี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 
อีหนูมาลูก
มา
มา
อือหือมากันแค่นี้ก็ว่าห่าจนต้องบีบกรามแล้ว นี่คุณบอลเล่นเรียกเด็กๆมาเสริมทัพอีก ผมว่าพักสักครู่แล้วกลับมาชมกันต่อครับ
อีหนูมาลูก
มา
มาแก้วเลย
นั่ง
นี่สวัสดี โอ้ เป็นไง รักยิ้มเปิดสวัสดีพี่หม่ำแบบเมื่อกี้
โอ้โห นั่งว่าอย่างงี้ไปอย่างงี้นะเมื่อกี้เนี่ย
มาเป็นถั่วปากอ้าเชียว ลูกครึ่ง
ครึ่งอะไร
เอ้านี่ลูกครึ่งจีน
พูดจีนได้ด้วย
ร้องเพลง
ร้องเพลงจีนด้วย โอ้หลิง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  หลิงหลิงโอ้โหเลยล่ะ
สุดยอด เจ๊อยากตาย
จะเล่นอะไรก็ไม่เล่นไอ้เนี่ย
ง่วงแล้วต้องผ่าน
เขาร้องเพลงจีนได้ด้วย
ร้องเพลงจีนโชว์ให้พี่หม่ำฟัง
เอาเลยเต็มที่เลย
น้องเคยเห็นสังเปา สังตัวใหญ่ไม่เบา น้องเคยเห็นสังเปาสังตัวใหญ่ไม่เบา ไอที่อยู่ใต้งวง เรียกว่างา มีหูมีตาหังเยา หา
อันนี้ดีดีดี ใช้ได้เลยใช้ได้ไม่มีลิขสิทธิ์ด้วย มีลิขสิทธิ์ด้วยคงตัวช่างใบเบา มีห่วงช่างห่วงช่าง ลองได้ยังไง เดี๋ยวมึงเจอกู
เพราะเป็นควานช้างเก่า
เอาเพลงของคุณดีกว่าเพลงของคุณเนี่ยเพลงของคุณเนี่ยสุดท้ายเลยตอนนี้ก็เป็นซิงเกิลใหม่ใครแต่งให้เนี่ย
คุณบ๊อบบี้3.50 บาทครับน้ำหม่ำ
ผมพี่สมหาจิตแต่งให้กี่เพลงแล้ว
แต่
รายการมันนี่ง่ายๆนะนึกจะเก็บนึกจะปา
เต็มที่เต็มที่เต็มที่เลยเซ็งมันเซ็งเซ็งมันเซ็งเดี๋ยวช่วงหน้าซูเปอร์แฟนเจอกับผมอีกเอ้าคุณบอลใส่เต็มที่เลย
มา
ไป